สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglifebox และเว็บไซต์ itcoolgang.com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันครับ Notebook รุ่นล่าสุดจาก ASUS ROG นะครับมันก็คือ ROG Flow X13 นั่นเอง ซึ่งที่มาของเจ้ารุ่นนี้ก็คือมันสามารถพับได้ในรูปแบบ 360 องศา แต่สเปคยังเป็น gaming อยู่ กับราคาเริ่มต้นที่ 49,900 บาท มาดูกันว่าเจ้าคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นั้นมีดีอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับภายในกล่องของ ROG Flow X13 นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นี้นะครับ 1 อันนี้คือที่ชาร์จนะครับกำลังของที่ชาร์จนั้นอยู่ที่ 100 วัตต์นะครับ เป็น Type C นะครับ เป็น Type C แล้ว แล้วก็ 2 นะครับ อันนี้คือกระเป๋านะครับ กระเป๋าคือกระเป๋าไว้ใส่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นคือ ยังมี อันนี้ครับ ก็คือ คู่มือการใช้งานของตัวเครื่องทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ และที่สำคัญนะครับ มันก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งครับ นั่นก็คืออันนี้ครับ เป็นปากกาสไตลัสของเครื่องนะครับ ก็จะมาให้ ใช้งานได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์ของตัวเครื่องรุ่นนี้กันดีกว่าครับ มาดูรูปร่างกันต่อเลยดีกว่านะครับ ขอเริ่มจากดีไซน์โดยรอบนะครับ ก็จะเริ่มจากด้านหน้าตรงนี้จะมีแผงระบบระบายความร้อนนะครับ พร้อมกับพัดลมคู่นะครับ ด้านนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้มือเดียวในการยกหน้าจอขึ้นมาได้นะครับ ก็คือส่วนของแผงปกตินั่นเอง ฝั่งนี้นะครับคือฝั่งขวามือของเครื่องก็จะมีช่องระบายอากาศพร้อมกับ USB Type C USB ปกติ แล้วก็มีปุ่ม power มาให้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมี HDMI มีช่องเสียบหูฟัง แล้วก็ XGM XGM นั้นน่ะถ้าคุณสามารถแกะออกมาได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นช่องอีกอันหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะต่อได้ทั้ง HDMI แล้วก็อุปกรณ์เสริม เช่นตัวการ์ดจอต่างๆเนี่ยสามารถที่จะต่อได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ส่วนบนของตัวเครื่องนะครับ ก็คือส่วนฝาหน้านั่นเอง ก็จะเป็นลายแบบตาราง เหมือนกับกากบาทเครื่องหมาย X พร้อมกับโลโก้นี้ครับ ที่บอกว่าเอ้ยเป็น ROG นะ และด้านล่างนะครับใต้เครื่องนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศ 2 ช่องพร้อมกับลำโพง 2 จุดอยู่ตรงนี้ ภาพรวมในการวางแล้วก็ถือนั้นถือว่ามีรูปแบบที่น่าใช้พอสมควรเลยครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบา แต่ว่า ถ้าคุณอยากได้ความแรงของเจ้าเครื่องนี้ก็ต้องใช้ตัวอุปกรณ์เสริมเข้าไปช่วยนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับคอมพิวเตอร์รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยโหมดแรกนั่นก็คือโหมดของแล็ปท็อปแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นทรงแนวตั้งธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษ นะครับ นอกจากการเปิดเครื่องที่ดูแล้วอลังการงานสร้างแบบนี้นะครับ โหมดที่2นะครับนั่นก็คือนี่ครับคุณสามารถปรับให้มันเป็น เต็นท์โหมดนะฮะเต็นท์โหมดก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ และอันที่3นะครับเป็นนี่ครับ เป็น Display Mode นะครับ ก็คือเอาฐานคีย์บอร์ดนั้นลงแล้วก็ตั้งได้แบบนี้นะครับ และโหมดสุดท้ายนะฮะ นี่ครับ มันคือแท็บเล็ตนะฮะ ก็จะเป็นในลักษณะที่เราสามารถที่จะใช้ปากกาได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าตัวนี้มีปากกาสไตลัสมาให้ด้วยครับ ส่วนที่แผงคีย์บอร์ดนะครับ ก็มีลักษณะที่โดดเด่น เพราะว่าในการที่ปุ่มต่างๆควบคุมผ่านด้านบนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปรับเพิ่มลดระดับเสียงเปิดปิดไมค์หรือเป็นปุ่มของ ROG ที่เป็น Control Center นะครับ อยู่ข้างบนเนี่ย มันก็สามารถทำให้กดได้ง่าย นอกจากนี้นะครับในการใช้งานจริงไม่ว่าจะเป็นการใช้ Touchpad แบบนี้ หรือเป็นการพิมพ์นะครับ ก็ยังคงตอบสนองได้ดีอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนเล่นเกมหนักเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าหาคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดแบบ gaming โดยตรงเนี่ย มันก็จะดีกว่าแบบนี้ แต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องใช้งานแบบออนไลน์ต่างๆเนี่ย ก็ยังคงตอบสนองได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จากนี้ครับส่วนบนของเครื่องก็จะมีไมโครโฟนแบบ 2 ตัวก็สามารถทำงาน AI Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวนได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับ ROG Flow 13 นะครับ ก็จะมีลูกเล่นก็คือ Windows 10 แล้วก็แบ่งออกเป็น 2 หมวดหมู่โปรแกรมที่ดูแลเครื่องนะครับ โปรแกรมแรกนั้นกดปุ่มรูป ตัวดวงตาได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาก็คือโปรแกรมนี้ครับ Armytrix Crab นะครับ ก็คือมันจะเป็น โปรแกรมจัดการตัวเครื่องที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ทั้ง Silent Performance ถ้าเสียบปลั๊กนะครับ ก็จะเป็น Turbo แล้วก็ Manual ได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการตั้งค่า System ต่างๆ เช่นการจัดการ Memory ตัว GPU ทำให้เกิดการประหยัดไฟในการทำงานได้นะครับ เราสามารถเลือกเป็น Auto ได้สำหรับ iGPU นะครับ แล้วก็ยังมีการตั้งค่าไฟ นะครับ การตั้งค่าไฟต่างๆนี่ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ยังมีระบบเกี่ยวกับ Audio นะครับ ก็คือจัดการ Noise ด้วยนะครับสำหรับไมโครโฟน เราสามารถเปิดเป็น two way ได้นะครับ ก็คือจะตัดเสียงได้ทั้งรอบข้างเลยนะครับ มันก็จะมีโปรแกรมของ Realtek ขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีเรื่องของการมอนิเตอร์ว่าเครื่องนั้นทำงานเป็นอย่างไร ต่อมาคือ Aura Sync นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของไฟนะครับ แล้วก็ยังมี ในเรื่องของการปรับแต่งทั้งสี การแสดงผลภาพแล้วก็เกมนะครับ แล้วก็จะมี ฟีเจอร์ต่างๆ เช่นเนี่ยครับ การปรับเรื่องของ frame rate ของภาพ ต่างๆ เป็นสเตอริโอที่เราต้องการนั่นเองครับ แล้วก็มีดีลพิเศษของ ASUS พร้อมกับข่าวสาร และก็มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบนะครับ นะครับจะเป็นการตั้งค่าต่างๆ อัปเดต จะมีหนึ่งตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีดูเกี่ยวกับได้นะครับว่า เป็นอย่างไร นอกจากนี้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับ ก็คือผ่าน โปรแกรมนี้ซึ่งอยู่ใน ROG Phone แต่ว่าสามารถโหลดได้ทั้ง Android และ iOS เช่นเดียวกันนะครับ ตัวแรกจบไปนะครับ ตัวที่ 2 ครับ MyASUS MyASUS นี่ก็คือ โปรแกรมที่ไว้สำหรับดูแลเครื่องอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่มีความโดดเด่นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ว่า จะเอาคุณภาพ ใช้งานอย่างไร ให้เต็มประสิทธิภาพหรือว่าเป็น balance mode นะครับ แล้วก็เป็นการรักษา cycle ได้ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องนี้ครับ ก็คือการเช็คว่าเครื่องนั้นมีปัญหาอะไรเบื้องต้น มาถึงเรื่องอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็จะมีการเช็คว่าเครื่องมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือยัง อันนี้เรื่องแบตเตอรี่เล่าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแอปดีลมีดีลพิเศษอะไรของ ASUS ก็สามารถที่จะดูได้ แล้วก็จะมีตัวของ Message Center ถ้าเครื่องมีปัญหา สามารถ sync กับมือถือได้นะครับ ก็คือ ได้ทั้งการโทรแชร์รูป synchronize พวก Contact ได้ แล้วก็เอาหน้าจอมือถือมาเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการปรับตั้งค่าได้ และยังไม่จบครับ เพราะว่ายังมีพวก Dolby Access อะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าระบบเสียงได้นะครับ แล้วก็ยังมี โอ้ลูกเล่นเยอะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น Windows ทั้งหมดนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสเปคที่ให้มาถือว่าค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โดยหน้าจอนั้นก็จะมีขนาด 13.4 นิ้วนะครับ แต่ว่าอัตราส่วนนั้นจะเป็นแบบ 3:2 นะครับ รองรับทัชสกรีนด้วยนะครับ แล้วก็มี AMD Ryzen 9 นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่น 49,900 บาทนั้นจะอยู่ที่ 5800HX นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็น 5900HS นะครับ ซึ่งจะแรงกว่าเล็กน้อยครับ ส่วนในเรื่องของ performance นะครับ ทาง ASUS ก็ได้ test มาให้แล้วเบื้องต้นนะครับ ก็เริ่มจาก P3 3D Mark กันก่อนเลยนะครับ 3D Mark ก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นดีสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกฟีเจอร์อื่นๆนะครับ แบตเตอรี่นั้นก็เขาบอกว่าอยู่ที่ 10 ชั่วโมง แต่ผม test แล้วอยู่ได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมี Cinebench ที่ให้ประสิทธิภาพดีๆใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ GPU Z นะครับ สเปคของมันก็อย่างที่ผมได้บอกไปแต่ขั้นต้นนะครับ ว่าเจ้า Notebook ตัวนี้นั้นใช้ CPU ที่ค่อนข้างแรง แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วน SSD นั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้างมาตรฐานว่าเครื่องนี้แรงดีใช้ได้เช่นเดียวกันครับ เนี่ยครับ คะแนนต่างๆถือว่าโอเคมาก แล้วการใช้งานจริงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ในการทดลองใช้งานจริงนะครับ อันนี้ผมได้สมมุติในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะใช้ปากกานะครับ ในการลากจุดต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ move ได้นะครับ move แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นแบบ cursor เลื่อนต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนได้แบบนี้นะฮะ และแน่นอนว่าเมื่อสเปคเครื่องมันแรงนะครับ เราก็ต้องมาลอง render กันนะครับว่า render มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมกดนี้นะครับ แล้วลองขอเลข 2 เลข 1แล้วกันเนาะ แล้วก็เป็น High Quality นะครับ ไฟล์ก็จะขึ้นประมาณเกือบกิก ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะ render ได้เร็วขนาดไหนครับ จะเห็นว่าตัวเลขนะครับ ก็จะอยู่ประมาณช่วง 3 นาทีนะครับ ถือว่าเร็วไหมเร็วนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ระดับที่เป็น Notebook แบบ Ultra Thin นะครับ ที่เน้นเรื่องของ performance นะครับ โดยการ render นี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้กราฟิกการ์ดของ NVIDIA มาช่วยด้วย ก็เลยทำให้การทำงานของมันนั้นค่อนข้างที่จะเร็ว ดังนั้นในเรื่องของการเล่นเกมเจ้าคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นั้นก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าคุณมีการทำงานกราฟิกที่ค่อนข้างที่จะบ่อย มันก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องนั้นมีการกินทรัพยากรอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็อย่างที่คุณเห็นครับ มันสามารถที่อยู่ได้ประมาณ 1 ชั่วโมง 6 นาที แต่ว่าถ้าในการใช้งานจริงแล้วผมคิดว่ามันใช้ได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงตาม Notebook ปกตินั่นเองครับ แต่ว่าระบบชาร์จไฟนะครับ มันชาร์จไฟผ่าน USB Type C ที่เป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะฮะอะแดปเตอร์ของมันก็จะเป็นก้อนแบบ DC in ที่คุณได้เห็นตั้งแต่ตอน unbox ไปแล้วนะครับ การเสียบชาร์จก็คือเสียบกับ USB Type C ตรงด้านนี้นะฮะ เนี่ยครับ เสียบด้านขวามือนี้ พอเสียบปุ๊บเนี่ย เครื่องมันก็จะเข้าสู่โหมด Power Delivery นะครับ แล้วก็ในการทำงานของมันก็จะสามารถที่จะเพิ่มโหมดหนึ่งได้นะครับ นั่นก็คือโหมดของ Turbo แล้วก็ Performance นะฮะ เนี่ยครับก็สามารถที่จะเข้าสู่2โหมดนี้ได้รวมถึง Manual นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้ จะทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องนั้นสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่ต้องการความแรงเนี่ย ก็ต้องเสียบปลั๊กนะครับ โดยเฉพาะการเสียบกับ XGM นะครับ เป็นตัว external ของการ์ดจอเนี่ย ก็จะทำให้มีประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนี้นะครับ สามารถชาร์จไฟได้เต็มภายในเวลาถึง 42 นาที โดยใช้ที่ชาร์จติดกล่องนะครับ ก็ถามว่าเร็วไหมเร็วมากนะครับ เพราะว่าขนาดแบตเตอรี่นั้นก็ไม่ได้ใหญ่เลยมากมาย แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานแบบให้แบตหมดเกลี้ยงไปเลยนะครับอะแดปเตอร์ 100 วัตต์เนี่ยสามารถชาร์จไฟกลับเข้าไปในเครื่องประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ที่ชาร์จแบบปกติของอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็จะทำให้การชาร์จไฟนั้นก็จะช้าลงนะครับ โดยประมาณก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับสำหรับ ASUS นั่นก็คือเรื่องของ Warranty ครับ โดยคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็มี Perfect Warranty ให้ 1 ปีนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยังมีประกันให้ 2 ปีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานของทาง ASUS เขานะครับ เรียกได้ว่าไม่แพ้กับค่ายอื่นๆเลยครับ มาสรุปกันดีกว่าครับสำหรับ ASUS ROG รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็น Flow 13 เป็น Notebook แบบ 2 in 1 พับได้ที่สามารถแปลงร่างได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Notebook แล็ปท็อปเต็นท์โหมด หรือว่าเป็นแท็บเล็ตก็ได้เช่นเดียวกัน กับราคาของมันนะครับอยู่ที่ 49,990 บาท ถามว่าแพงไหมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงพอสมควร แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าใครที่ต้องการ Gaming Notebook ที่พกพาไปได้จริงๆนะครับ สามารถพับได้ในรูปแบบแบบนี้เนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเลือกนั่นก็คือตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เพราะว่าขุมพลังนั้นก็พูดเลยว่าตัวนี้มาเป็นแบบที่สุดของที่สุดแล้ว แต่ว่าการ์ดจอนั้นบางคนบอกว่าเอ้ยอาจจะทำไมไม่ได้ RTX เพราะว่าตัวเครื่องนั้นมีขนาดเล็กก็เลยทำให้การ์ดจอนั้นใส่ได้เพราะ GTX และ GTX เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่งได้ที่มีศักยภาพที่สูงนะครับ ดังนั้นคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ก็เลยจะเหมาะกับคนที่ต้องการเครื่องที่พกพา แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ งบประมาณนั้นไม่ได้เกี่ยง เพราะว่าตัวแพงสุดนะครับจะขายในเดือนมิถุนายนนะครับ กับราคา 99,990 บาทที่มาแบบ full option เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และขอบคุณ ASUS ประเทศไทยกับ Notebook รุ่นนี้ที่เอามาให้เราได้ลองใช้งานแล้วก็นำเสนอให้คุณได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้มารับชมเป็นรายแรกๆนะครับ แล้วก็มีอะไรมาพูดคุยผ่านทาง YouTube ข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าใน facebook.com/biglive บอกก็ได้เช่นเดียวกันครับ